ป้ากรองเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ขอนำเสนอนิยายเสียง เรื่องรักเธอคนเดียวใน EP 12 ตามมาฟังกันเลยค่ะ อ้าว คุณไว้ ตื่นแล้วเหรอคะ ขอปูวัดไข้ก่อน หญิงสาวหยิบอุปกรณ์วัดไข้พลางยิ้มอย่างพอใจ ไม่มีไข้แล้ว ปูดีใจด้วย งั้นคืนนี้ปูจะพาคุณไว้ ไปทานมื้อค่ำแล้วนั่งสปีดโบ๊ทชมหิ่งห้อยกันนะคะ ไวยกูลมองเธอราวจะกลืนกิน ด้วยความยินดีครับ ถ้าทุกกิจกรรมมีคุณอยู่ใกล้ทุกช่วงเวลา ผมก็มีความสุขแล้วครับ แต่ตอนนี้ผมหิวจัง ขออะไรก็ได้ที่คุณปูชอบ ชายหนุ่มยิ้ม ตาเป็นประกาย มีความหวัง ปูแจ้งพนักงานไว้แล้วค่ะ ไม่เกิน 15 นาที ระหว่างรอปูแนะนำให้คุณไว้อาบน้ำอุ่นๆ แล้วแต่งตัวหล่อๆ ปูจะถ่ายรูป ส่งรายงานคุณแม่คุณค่ะ ไวยกูลมองริมฝีปากอวบอิ่มสีแดง สดขยับขึ้นลงเวลาเจรจาน้ำเสียงไพเราะฟังเพลิน ครับผมคุณปูช่วยเตรียมชุดหล่อๆให้ก็พอ ไวยกูลใช้อุปกรณ์พาตัวเองไปห้องอาบน้ำ ล็อกประตูห้อง จากนั้นก็ยืนขึ้นค่อยๆก้าวเท้าออกจากวีลแชร์อย่างระมัดระวัง ก้าวช้าๆ ทำภารกิจส่วนตัวอย่างมีความสุข พลางผิวปากอย่างครื้นเครง และจบลงภายใน 10 นาที เสียงเคาะประตู ปูเตรียมชุดหล่อแขวนไว้ในห้องแต่งตัวนะคะ ปูจะไปเตรียมโต๊ะอาหารค่ะ เสียงไวยกูลตะโกนตอบอย่างอารมณ์ดี ขอบคุณครับที่รัก ปุริดาหน้าแดงเมื่อได้ยินคำว่าที่รัก ก่อนจะเดินไปเตรียมเมนูอร่อยและดีต่อสุขภาพสำหรับไวยกูลและเธอ คืนนี้เป็นคืนข้างแรม 15 ค่ำ ท้องฟ้ามืดสนิท คลองอัมพวาสงบ น้ำไหลเอื่อยๆ พนักงานชายวัยกลางคนเป็นผู้ขับเรือสปีดโบ๊ทชมบรรยากาศสองฝั่งคลอง และแล้วก็มาหยุดอยู่ริมฝั่งใกล้ต้นลำพู ผู้โดยสารมีเพียงไวยกูลกับปุริดา ทั้งคู่สวมเสื้อสีโทนสว่าง ตัดกับความมืด ไวยกูลขอร้องให้หญิงสาวนั่งข้างๆ เธอจำยอมด้วยหน้าที่ คอยดูแลใกล้ชิดทั้งภูริดาและไวยกูล สวมเสื้อชูชีพแน่นหนา แสงนวลตาดวงกลมๆโตเท่าผลมะยมเกาะกลุ่มอยู่ตามต้นรำพู ช่างเป็นภาพที่งดงามยิ่งนัก หญิงสาวอุทานเบาๆ สวยจัง ครับ งดงามมาก ไวยกูลพูดจากใจจริง ภาพตรงหน้าของเขา ภูริดาสวยงามยันเงา ชายหนุ่มนั่งเบียดหญิงสาวจนเรือเอียง คุณครับ คุณผู้หญิงขยับใกล้คุณผู้ชายอีกนิดครับ เรือเอียงเดี๋ยวร่มครับ เสียงพนักงานกล่าวเตือนอย่างสุภาพ ไวยกูลตัดสินใจตวัดแขน รวบเอวบางของภูริดาเข้ามาคล้ายการโอบกอดของคู่รัก หญิงสาวหันหน้ามาประท้วง ทำให้จมูกโด่งของเธอกดลงไปที่แก้มของเขาโดยไม่ได้ตั้งใจ อุ๊ย ขอโทษค่ะ ภูริดาหน้าแดงอยู่ในความมืด ส่วนไวยกูลก็เลื่อนมือมาใกล้ทรวงอกอวบอิ่มของเธอ จู่ๆก็ยกมือขึ้นสัมผัสโดนยอดอกของภูริดาแผ่วเบา จนหญิงสาวรู้สึกเสียวซ่านไปทั้งตัว โอ๊ะ ผมขอโทษ ไวยกูลรู้สึกกระตุกไปทั้งตัว มีอาการหนาวหนาวร้อนร้อนคล้ายไข้จะกลับ ทั้งคู่นั่งชมภาพธรรมชาติเบื้องหน้าอย่างมีความสุขโดยเฉพาะชายหนุ่ม เรากลับกันเถอะคุณไว้ จู่ๆลมก็พัดแรงขึ้น ฟ้าร้องคำรามจนน่ากลัว โชคดีที่โชเฟอร์ชำนาญเส้นทาง ทำให้ไวยกูลและภูริดากลับห้องพักได้ก่อนที่ฝนจะตกกระหน่ำลงมา บนเตียงขนาดใหญ่ ไวยกูลนอนกระสับกระส่าย เขานอนไม่หลับฟุ้งซ่าน ผู้หญิงสวยทุกองศามานอนยั่วอารมณ์เขาอยู่บนโซฟาเบดข้างๆเตียง แสงไฟสลัวๆส่องพอเห็นหญิงสาวนอนหงายหลับตาพริ้ม ผมยาวสยายอยู่เต็มหมอน คลุมด้วยผ้านวมมิดชิด ชายหนุ่มคิดอิจฉาผ้านวม ข่มตาจนหลับไปตอนใกล้สว่าง ปุริดาชวนไวยกูลไปใส่บาตรที่ท่าน้ำของรีสอร์ท ชายหนุ่มอาบน้ำทีหลังน้ำอุ่นทำให้ผ่อนคลาย หญิงสาวเลือกชุดลำลองสุภาพ เสื้อผ้าลินินสีน้ำเงิน คอปาดกระดุมหน้าแขนยาว ปล่อยชาย กางเกงผ้าลินินสีขาว ขายาว รองเท้าแตะทำจากหนังแท้สีดำ ส่วนเธอสวมเสื้อผ้าฝ้าย แขนกระบอกสีเขียวคอปาดแขนยาวเอวลอย สวมผ้าซิ่นสีเปลือกส้ม ปล่อยผมยาว คาดผมไว้ด้วยช่อดอกไม้ประดิษฐ์สีม่วง ใบหน้าสดใส พนักงานโทรมาตามได้เวลาพระมารับบาตรแล้ว คุณไว้ พร้อมหรือยังคะ ปุริดามองไปที่ไวยกูล เห็นเขาปิดปากหาวรัวๆ นอนไม่พอหรือคะ ไปใส่บาตรถวายสังฆทานแล้วค่อยกลับมานอนต่อนะคะ ปุริดาพูดอย่างสุภาพอ่อนโยน จนไวยกูลรู้สึกละอายใจที่หมกมุ่นอยู่แต่เรื่องรักๆใคร่ๆ พลางยิ้มอย่างสำนึกผิด โอเค พร้อมครับ ไปกันเลย พระภิกษุชรามองมาด้วยความเมตตา เมื่อปุริดาและไวยกูลช่วยกันประคองปิ่นโตสีสวยที่บรรจุอาหารคาวและหวาน รวมทั้งผลไม้วางลงบนฝาบาตร ตามด้วยช่อดอกไม้ธูปเทียน และซองปัจจัยไว้เป็นค่าน้ำค่าไฟฟ้าของสงฆ์ จบลงด้วยถังใส่ของใช้ พวกน้ำยาซักสบงจีวร น้ำยาทำความสะอาดห้องน้ำ แปรงสีฟันและยาสีฟัน สบู่ ยาสระผม ยาสามัญประจำบ้าน หน้ากากอนามัย และสายคล้อง ที่ขาดไม่ได้ก็คือแอลกอฮอล์เจลล้างมือไว้ฆ่าเชื้อโรคที่เรียกรวมๆกันว่า ถังสังฆทาน หลวงตาเมตตาให้พร พร้อมนำกรวดน้ำอุทิศบุญกุศล และพรมน้ำมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลแก่หนุ่มสาว ทั้งสองก้มกราบพระ พนักงานช่วยบันทึกภาพไว้เป็นที่ระลึก ทั้งภาพเคลื่อนไหว และภาพนิ่ง คุณปู ผมอยากให้อาหารปลาครับ พนักงานช่วยเข็นวีลแชร์ไปที่ท่าน้ำใกล้ๆกับฝูงปลาในน้ำ อาหารปลาสำเร็จรูปอยู่ในถุงพลาสติกใบใหญ่ ปุริดาช่วยตักอาหารปลาใส่แก้วพลาสติกส่งให้ไวยกูลหย่อนลงไปในฝูงปลาอย่างพึงพอใจ เมื่อเห็นปลาแย่งกันกินอาหารของเขาเป็นมื้อแรก เมื่ออิ่มแล้วก็มุดน้ำลงไป น้องๆคงอิ่มแล้วครับ เขามองเห็นเรือพายขนาดสองคนนั่ง อยากพายเรือเล่นครับ ปุริดายิ้ม ไม่ง่วงแล้วหรือคะ พนักงานนำเรือมาเทียบท่า เมื่อทั้งสองสวมชูชีพพร้อม พนักงานพยุงไวยกูลลงเรือ ระหว่างรอปุริดานำกล่องใส่มื้อเช้ากับน้ำดื่มติดมือมาด้วย ปุริดาพายเรือให้เขานั่ง ไวยกูลหันหน้ามาทางหญิงสาว มองมาอย่างเปิดเผยความในใจ วันนี้เธอสวยมาก เธอแก้มแดงเมื่อรู้ว่ากำลังถูกจ้องมอง คุณไว้พายเรือเป็นหรือเปล่าคะ ไวยกูลอมยิ้ม สบายมากครับ ปุริดาได้ที งั้นช่วยปูพายหน่อยสิคะ ชายหนุ่มยิ้มกว้าง เมื่อหลงกลพยาบาลสาว แต่มีข้อแม้ คุณต้องป้อนมื้อเช้าให้ผมจนกว่าผมจะอิ่ม ปุริดายิ้มหวาน ได้เลยค่ะ เธอส่งไม้พาย ให้เขารับไปทำหน้าที่แทนเธอ มื้อเช้าในกล่องมีแซนด์วิชทูน่าคำเล็กๆ วุ้นกะทิใบเตยทำเป็นดอกกุหลาบเล็กๆ ฝรั่งกิมจูชิ้นพอคำ น้ำดื่ม 150 ซีซี ปุริดาเริ่มป้อนมื้อเช้าให้ไวยกูลต่อเนื่องจนหมด คุณปูไม่เปิดโอกาสให้ผมพูดบ้างเลยนะครับ เขาประท้วงเบาๆ เวลาทานอาหารไม่ควรพูด จะทำให้สำลักอาหารได้ค่ะ นี่น้ำดื่มค่ะ ไวยกูลส่งพายให้หญิงสาว คราวนี้ผมป้อนคุณบ้าง ปุริดาตามใจนายจ้าง เธอเคี้ยวช้าๆ กว่าจะหมดก็ถึงท่าน้ำรีสอร์ทพอดี อ้าว ถึงแล้วหรือ ไวยกูลอุทานเบาๆ กิจกรรมในแต่ละวันเต็มไปด้วยความสุข มีชีวิตชีวา เมื่อครบกำหนด1 เดือน ลุงประพลมารับเวลาบ่าย 2 โมง คุณไว้ดูมีชีวิตชีวานะครับ ลุงประพลหรือพี่เลี้ยงอดแซวไม่ได้ อยู่กับคนที่เรารักก็อย่างนี้แหละครับ ไวยกูลตอบแล้วต่ออีกว่า ถ้าคนที่เรารักรักตอบด้วยก็ดีนะรุง ชายหนุ่มปลายตามองหญิงสาวที่นั่งข้างๆ พลางกระซิบข้างหูเธอเบาๆว่า รักผมบ้างไหมครับ ปุริดาสะดุ้งน้อยๆ อะไรนะคะ ปูฟังไม่ถนัด เขาอมยิ้ม ใจลอยไปถึงไหนแล้วครับ หญิงสาวกำลังคิดบวกลบคูณหารเกี่ยวกับรายรับที่ได้จากการที่ไวยกูลมาพักยาวเป็นเดือน เป็นตัวเลขยอดเงินราว7 หลัก มันช่วยพยุงภาระการเงินของรีสอร์ทได้เป็นอย่างมาก ต้องขอบคุณไวยกูลจริงๆ ปูคิดหลายเรื่องค่ะ ก็เรื่องพ่อเรื่องรีสอร์ท แล้วก็เรื่องขาของคุณ ไวยกูลยิ้ม ถ้าเรื่องขาของผมคุณปูสบายใจได้เลย ถ้ามีคุณอยู่ข้างๆ ผมต้องเดินได้ครับ ปุริดายิ้มให้เช่นกัน เรื่องอื่นๆของคุณผมจะเป็นธุระให้ในทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุณพ่อของคุณ หรือรีสอร์ทที่คุณรัก โปรดอย่าได้กังวล พบกัน EP หน้านะคะ ท่านผู้ฟังที่ชอบนิยายแนวนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดในช่องป้ากรองเล่าเรื่องด้วยนะคะ แล้วทุกท่านจะไม่พลาดรับชมรับฟังคลิปใหม่ก่อนใครนะคะ ขอบคุณค่ะ